ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเสื้อแดง ที่รัก ความถูกต้องรักความเป็นธรรมรักในประชาธิปไตย ครับ ก็ พบกัน รอบค่ำรอบบ่ายอีกรอบหนึ่งเมื่อเช้าก็คลิปหนึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหน ก็ไปทำธุระหน่อยหนึ่งก็ไปทำบุญแล้วก็กลับเข้ามา ก็วันนี้ก็โหแดดจ้าเลยร้อน ไม่รู้ว่าบ้านเรามันจะร้อนอย่างเหมือนฝั่งนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ครับ ก็การบ้านการเมืองเหมือนเดิมแหละครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ที่ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาติดตาม ในช่อง YouTube ของผมไมตี้หนุ่มภูพาน ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ อยากจะให้ช่วยติดตามแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ ผมก็อยากจะมีคนติดตามสักพันคนจะได้ เห็นหนุ่มโคราชว่าถ้ามีคนติดตามสักพันคนจะไลฟ์สดได้ประมาณนั้น ที่ทำคลิปนี้ก็ทำตามคำแนะนำของหนุ่มโคราชกับ พี่เสนะ อากาศร้อนมากเลยครับ ก็เขาก็บอกว่าเออ เราจะอยู่เฉยๆก็ มันก็จะเสียเวลาเปล่า เพราะสิ่งที่เรารู้มาสิ่งที่เราเห็นมาเราก็ ออกมาพูดออกมา ตีแผ่ให้สังคมรับรู้เออ ก็เป็นการช่วยเหลือพรรคเพื่อไทยก็เป็นการช่วยเหลือ มวลชนแล้วก็บางคนที่เขายังไม่เข้าใจว่าทำไมคนเสื้อแดงถึง ได้เป็นคนเสื้อแดง ก็จะได้เข้าใจนะครับ ก็เอาง่ายๆ คนที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องนะเราคือเพื่อนกัน ก็ไม่ได้ว่ายกยอหรือว่าอะไรนะ เสื้อแดงนะยืนอยู่บนหลักความถูกต้องเป็นธรรมครับพี่น้องก็ลองสังเกตดิ ทุกสีเสื้อไม่ว่าสีอะไร ไม่ว่าสีเหลืองหรือว่าสีอะไรทุกวันนี้แทบจะ หมดแล้ว หมดจากที่จะ อ้างตัวเองว่ากูสีเหลืองหรือว่านั้นแต่คนเสื้อคน เสื้อแดงนะกล้าที่จะพูด ต่อสาธารณะผมเป็นคนเสื้อแดงกล้าที่จะพูดได้เพราะว่า กล้าที่จะพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำกล้าที่จะพูดได้ อย่างภาคภูมิใจเพราะว่าคนเสื้อแดงยืนบนหลักความถูกต้องเป็นธรรม ครับ ก็ คนเสื้อแดงไม่ชอบถูกใครรังแก แต่ ไม่ได้หมายความว่าคนที่ถูกรังแกน่ะทำผิดทำอะไรก็โดนรังแกกันเราก็ไม่ได้สนใจครับแต่ถ้าคนที่เขาทำดีทำเพื่อประชาชน อย่างเช่นอดีตนายกทักษิณอันนี้ผมก็จะย้อนกลับไปอีกหน่อยหน่อยเพราะว่าที่เขาต้องคดี หรือว่า ที่เขาถูกกระทำทุกวันนี้ คดีที่เขาได้รับนะ ไม่เพียงแต่ว่า ฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ใส่ความให้เท่านั้นแต่สิ่งที่เขาต้องคดีที่เขาได้คดีที่เขาได้รับนะ เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง คดีที่เขาได้รับเขาทำเพื่อประชาชน เข้าใจนะครับ ก็น้องๆหลายคนก็ ถามเข้ามาทาง ติ๊กต็อก ก็เออบางคนก็เออ ก็ พูดอย่างสร้างสรรค์ถามดีแต่บางคนก็ ลูกกระปุกทักษิณอย่างนั้น ควายแดงอย่างนั้นครับถ้าว่าพวกเรา ชอบความถูกต้องชอบความยุติธรรมจะว่าเราเป็นควายควายแดงควายแล้วก็แล้วแต่พวกคุณจะเข้าใจ ครับคือ อดีตนายกทักษิณนะที่เขาต้องคดีเขาต้องมาติดคุกนะไม่ใช่คดีที่เขาทำเพื่อตัวเองไม่ใช่คดีที่ทำเพื่อครอบครัวนะครับ อย่างเช่นนะ หวยบนดินอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เขาก็ทำเพื่อประชาชนเพื่อที่จะได้เงิน ภาษี จากอยู่ข้างล่างมันไม่ได้เงินได้อะไรเขาก็จับขึ้นมาแต่ว่ามัน ไปขัดผลประโยชน์กับกลุ่มคนมีสีกับกลุ่มคนที่มีอำนาจ ครับมันมันหลายเรื่องก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ประจำนั่นแหละว่า กลุ่มอำมาตย์นะกลุ่มผู้ที่มีอำนาจนะมันยังปกครองมันยัง ควบคุม หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ถึงแม้ว่าพวกเราพรรคเพื่อไทยจะผลักดันพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนให้มีอำนาจทางการเมือง มันก็ไม่สามารถที่จะ ทำตามได้ทำตาม เป้าหมายได้ที่จะบรรลุเป้าหมายที่ พูดคุยหรือว่านโยบายที่ ให้ไว้กับประชาชนได้เพราะว่ายังมีพวกนี้อยู่ ก็ยิ่งสมัยหน้ายิ่งต่อไปก็ยิ่งน่าห่วงเลยนะครับ เราต้องพยายาม ให้พรรคเพื่อไทยกลับมาให้ได้นะครับ ผมเป็นห่วงมากเลยสมัยหน้านี่ยังไงก็ เพราะพรรคภูมิใจไทยปูพื้นฐานมันไม่ได้สนใจหรอกครับว่าจะเป็นยังไง ซื้อบ้านใหญ่เข้าไปไม่ได้ซื้อเข้าไป ลงเลือกตั้งนะซื้อไปตายคำว่าซื้อไปตายก็คือซื้อไปไม่มีเขตลงไม่มีนั่นลงเฉยๆซื้อไปก็เป็นเป็นปาติลิสท้ายๆนะซื้อไปเพื่อให้ พรรค เพื่อไทยหรือพรรคบางพรรคนะที่อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนะ ไม่ไม่ให้ไม่ให้มีบ้านใหญ่หรือว่าไม่ให้มีตัว ตัวเล่นตัวลงเท่านั้นเอง นั่นคือความคิดของเขา แต่เราต้อง วันที่เราจะลงโทษก็คือวันเลือกตั้งนั่นแหละครับ วันที่เราจะลงดาบนะ เพื่อไทยเอาใครลงก็ขอให้ กา เลือกเพื่อไทย ให้แลนสไลด์ ให้เป็นพรรคอันดับหนึ่งหรือว่าให้เกินสองร้อยห้าสิบยิ่งดี ก็เพื่อที่จะมาคานหรือว่าจะมาต่อต้านอำนาจตรงนี้ มัน ก็อย่างที่ผมว่าน่ะ นายกอนุทินน่ะแค่ชื่อมันก็ยินก็เจ็บกระดองใจแล้วไม่ใช่ว่าผมมีอคติหรือว่า อะไรนะครับ มัน มันเหมือนไม่ใช่นายกนะ พูดง่ายๆ คนทำดีคน ทำเพื่อสังคมถูกปลด คน ทำผลประโยชน์ให้กับประชาชนติดคุกอย่างเงี้ย มันสังคมไทยมันมันเป็นอะไรนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้ผมถึงอยากจะฝากพี่น้อง ที่รักความเป็นธรรมรักความถูกต้องนะ ให้กลับมา ให้กลับมาเป็นหนึ่ง เลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์นะครับ แล้วก็ ช่วย ไปเฝ้าถ้ามีการเลือกตั้งหน่อยช่วยไปเฝ้า จุดจุดเลือกตั้ง ว่าเออ จะมีการโกงจะมีอะไรกันไหมเราต้องเป็น หูเป็นตาเราต้องช่วยครับ ช่วยกันครับ มันน่า น่าห่วงมากเลยครับผมวิตกกังวลมากเลยว่าการโกงมันมีอยู่แล้วหรือว่ากกต.จะให้ใบแดงอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเป็นสื่ออัตโนมัติเราต้องติดตาม พรรคภูมิใจไทยผู้ลงสมัครพรรคภูมิใจไทยอย่างใกล้ชิดติดตามหัวคะแนนอย่างใกล้ชิด แอบถ่ายคลิปถ่ายอะไรเขาแจกเงินเราก็มาตีแผ่เลยครับตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะครับ ก็ขอฝากครับ อากาศแดดมันแดดมันจ้ามากเลยครับร้อนมากเลย ครับ ก็ อย่างที่ผมว่านั่นแหละครับก็ ทำไม ผมถึงพูดแต่เรื่องคุณงามความดีของอดีตนายกทักษิณ ก็เพื่อ เด็ก ในนี้เด็กยี่สิบนะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปียี่สิบสอง ยี่สิบสามปีนะ เขายังไม่รู้เลยว่าผลงานอดีตนายกทักษิณที่ผ่านมามีอะไรบ้างเขายังเข้าใจเสื้อแดงผิดว่าทำไม งมงาย ศรัทธา อะไรอะไรประมาณนั้น คือแต่พอเขา รู้แล้วว่าข้อมูลต่างๆนะ ที่เขมร รบกับไทยนะก็ทำให้หลายคนตาสว่าง อันนี้ก็เป็นผลดีกับ อดีตนายกทักษิณที่เขมรรบกับไทยนะ ที่ ทหารไทยเราไปยึดพื้นที่ได้สิบเอ็ดจุดนะก็เป็นผลดีกับอดีตนายกทักษิณแต่ก่อนก็ถูกกล่าวหาว่าขายชาติขายแผ่นดินล้มสถาบันอย่างเนี้ย เด็กรุ่นหลังพอมาเจออย่างนี้ความเป็นจริงแล้วที่แท้ที่จริงน่ะ คนที่ถูกกล่าวหาน่ะ ไม่ได้ขายชาติขายแผ่นดินหรือล้มล้างสถาบันแต่คนที่กล่าวหาเขาน่ะเป็นคนขายชาติเอง เดี๋ยวนี้น่ะเด็กรุ่นใหม่เริ่มหันมาสนใจเสื้อแดงแล้วบางคนก็ออกมา ใน ติ๊กต็อก ถึงกับออกมาขอโทษนะ ขอโทษคุณลุงคุณป้า ที่หลงเข้าใจผิด แล้วเขาก็เสียใจด้วยที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลงเชื่อ คำพรรคบางพรรค คำยุยงปลุกปั่น ว่าคนเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองคนเสื้อแดง จ้องล้มสถาบันคนเสื้อแดงสนับสนุนคนขายชาติโกงชาติโกงแผ่นดิน เขาบอกว่าเขาเข้าใจผิดทั้งหมด พอเขามารู้มาเห็นเรื่องที่เขมรลุกล้ำอธิปไตยไทยน่ะมันไม่ใช่ยุคของอดีตนายกทักษิณแต่มันเป็นยุคของคนที่ชี้หน้าว่าอดีตนายกทักษิณขายชาติขายแผ่นดิน ทำให้เด็กตาสว่างครับ นี่แหละครับ คือผลดีคุณงามความดีผลบุญที่อดีตนายกทักษิณ ทำมามันก็จะค่อยๆปรากฏ ความดีที่เสื้อแดงยัง ยึดมั่นยังยืนยันในหลักการความถูกต้องเป็นธรรม คนรุ่นหลังเขาก็เห็นประจักษ์ครับ ดีใจครับดีใจกับคน